มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับกรณีผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ลาออกจากงานยังคงได้รับความคุ้มครองจากกองทุนประกันสังคมต่อเนื่องปีหกเดือนนะครับโดยสามารถใช้สิทธิการคุ้มครองสี่กรณีได้แก่กรณีเจ็บป่วยหรือประสบอันตรายกรณีคลอดบุตรกรณีทุพพลภาพและกรณีเสียชีวิตส่วนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการได้สิทธิต้องส่งเงินสมทบครบก่อนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หมายความว่ากรณีเจ็บป่วยและกรณีทุพพลภาพผู้ประกันตนต้องเคยส่งเงินสมทบมาแล้วสามเดือนภายในสิบห้าวันส่วนกรณีคลอดบุตรต้องเคยส่งเงินสมทบมาแล้วห้าเดือนภายในสิบห้าเดือนครับและกรณีเสียชีวิตต้องเคยส่งเงินสมทบมาแล้วหนึ่งเดือนภายในหกเดือนทั้งนี้หากภายในระยะเวลาหกเดือนลาออกจากงานหรือถูกเลิกจ้างผู้ประกันตนยังไม่ได้กลับเข้าทำงานกับนายจ้างหรือกลับไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สิทธิประกันสังคมจะสิ้นสุดลงโดยอัตโนมัตินะครับหากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ลาออกจากงานหรือว่าถูกเลิกจ้างต้องการรักษาสิทธิประโยชน์ประกันสังคมให้คุ้มครองต่อเนื่องภายในระยะเวลาหกเดือนหลังลาออกจากงานสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า โดยจ่ายเงินสมทบเพียงเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทและยังคงได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆเหมือนลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ยกเว้นกรณีว่างงานเพียงกรณีเดียวครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ